สวัสดีค่ะ เจริญสุขรีวิว อี พี นี้นะคะ พามาเยี่ยมชมห้องพักห้องเช่าของคุณลูกค้านะคะ ที่เลือกใช้บริการเลือกซื้อสินค้าจากร้านเจริญสุขโฮมพลัสของเรา เดี๋ยวตามเพชรไปชมบรรยากาศด้านในนะคะ ว่าห้องพักเนี่ยจะสวยจะมีสินค้าอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลย ด้านในนะคะจะใช้เป็นโทนสีขาวบวกกับความสบายตานะคะ ให้กับทุกคนเนี่ยได้อยู่ห้องเช่าที่สะอาดเย็นตาแน่นอนนะคะ ซึ่งนะคะเจ็ดห้องพักเจ็ดห้องเช่าตรงนี้นะคะ อุปกรณ์ด้านในครบนะคะหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น ทีวี แอร์ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ชุดเฟอร์นิเจอร์นะคะ ครบวงจรนะคะ พร้อมอยู่ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าลูกค้าเนี่ยเลือกซื้อสินค้าจากร้านของเรา โดยคำนึงถึงความสะดวกสบายของลูกค้าเป็นหลักด้วยนะคะ ก็คือในส่วนของอุปกรณ์ห้องน้ำลูกค้าเห็นไหมคะ จะมีใช้ความเป็นความเรียบหรูนะคะ ดูสบายตานะ ไม่เยอะไม่มากจนเกินไป นอกจากนี้นะคะยังมีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้แบบครบเลยนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์นะคะ ชุดอำนวยความสะดวกก็ครบเช่นเดียวกันนะคะ ห้องพักที่นี่นะคะเป็นลูกค้าของเรานะคะ ที่เลือกซื้อสินค้าจากร้านเจริญสุขโฮมพลัสของเราในส่วนของการเลือกซื้ออุปกรณ์ วัสดุก่อสร้างและสินค้าตกแต่งบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูชุดเฟอร์นิเจอร์ กระเบื้อง สุขภัณฑ์นะคะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ สีด้วยนะคะ ทุกๆอย่างเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบห้องเช่าสไตล์นี้นะคะ ก็สามารถเอาเป็นแบบได้นะคะ หรือว่าใครที่อยู่ใกล้อำเภอนางรองนะคะ หรือต่างจังหวัดที่อยากจะมีห้องเช่าอยู่ที่นางรองนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ข้อมูลที่ขึ้นให้อยู่หน้าจอในขณะนี้นะคะ อี พี นี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อี พี หน้าเพชรจะพาทุกคนไปดูสถานที่ไปดูบ้านที่ไหนอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ